รัฐบาลเข้าไปช่วยเพื่อจะให้การพัฒนานั้นเนี่ยตรงวัตถุประสงค์แล้วก็ไม่เป็นทัศนอุจจารณ์
ครับ
ครับ
ในความคิดของอาจารย์ครับตอนนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เราไปชมทั้งสี่ส่วนมาแล้ว ซึ่งเราพร้อมแล้วในส่วนของสถานที่ที่จะยกขึ้นเป็นมรดกโลก เรายังต้องการหรือว่ายังขาดปัจจัยตรงส่วนไหนไหมที่จะผลักดันตรงนี้เข้าสู่ความฝันที่เป็นจริง
คือตอนนี้เราเหมือนกับเรามีแผนงานเรามีความฝันนะครับ
ครับ
เราแชร์ความฝันร่วมกันระหว่างคนในเมือง
ครับ
พ่อเมืองนะครับแล้วก็นักวิชาการแต่สิ่งที่เราขาดก็คือ ภารกิจหลัก
ครับ
สมมุติว่าเราบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะดูแลเมืองเก่า
อืม
ทั้งเมืองเก่าสงขลาและเมืองเก่าอื่นอีก สามสี่ เมืองนี่นะฮะ
ครับ
เข้าด้วยกันเราจะต้องมาพูดถึงเรื่องของภาระหน้าที่การทำงาน
ครับ
พูดถึงกำลังคน
ครับ
ที่จะต้องเข้ามาอย่างเมืองมรดกโลกหลายๆเมืองเนี่ยเขามีหน่วยงานเฉพาะ
ครับ ครับ
ที่ออกมาดูแลเลยเป็นเหมือนรัฐวิสาหกิจ
ครับ
นะครับมีงบประมาณเฉพาะชัดเจนมีภาระงานชัดเจนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทำให้การก้าวสู่เมืองมรดกโลกเนี่ยมีความรวดเร็วนะครับมีแบบแผนแล้วก็ผมว่าจะไปได้เร็วกว่าประเทศอื่นๆเพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็คอยเป็นพี่เลี้ยงแล้วก็เอาใจช่วยเราอยู่
ครับ ครับ เอาใจเซอร์ใช่ไหมครับ
ครับ
สุดท้ายนี้อยากจะถามอาจารย์นะครับ ในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะทำงานเนี่ยถามว่าต่อไปถ้าเมืองเก่าสงขลาเนี่ยนะครับ ยกขึ้นเป็นมรดกของโลกเนี่ย จะสร้างความสุขให้กับคนในชาติหรือคนในท้องที่อย่างไรครับ
ครับแน่นอนสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขก็คือว่าเราสามารถรักษามรดกทางวัฒนธรรมไว้ได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอาหารการกินภูมิปัญญาแม้กระทั่งเรื่องเล่าเราก็ยังจะสืบทอดสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ
ให้กับเยาวชนคนรุ่นหลังได้อันที่สองที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมรดกโลกส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็จะมีการจับจ่ายจากนักท่องเที่ยว
ครับ
นะครับอาจจะมีนักท่องเที่ยวจากในประเทศเองเป็นกำลังหลักแล้วก็มีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยมาเป็นแรงเสริม
ครับ
ก็ทำให้เกิดงานครับ
ครับ
เกิดงานซึ่งเป็นงานพิเศษที่ อำเภอไกลๆอย่างเงี้ย
ครับ
เราอาจจะไม่มีโอกาสแต่เมื่อเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยเราจะมีโอกาสเช่นอาจจะมี boutique hotel เล็กๆนะฮะ
ครับ
บ้านหลายๆหลังเนี่ยจากสภาพที่รกร้างเนี่ยอาจอาจกลับกลายเป็น boutique hotel ทำให้ลูกหลานเราที่ไปเรียนสูงๆเนี่ย
ครับ
พูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาจีนได้
อืม
ซึ่งจะต้องไปทำงานในเมืองหลวงเท่านั้น
ครับ ครับ
ได้กลับมาใช้วิชาชีพเขาเนี่ยใน เมืองของเขาเอง
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญมากๆก็คือว่าเมืองเราจะไม่เหงา
ครับ
นะครับถ้าเรายังปล่อยอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็จะเป็นเมืองร้าง
ครับ
อาคารเก่าก็จะถูกรื้อ
ครับ
ความทรงจำก็จะหายหมดอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากครับ
ครับ ครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยสร้างความสุข
ครับ
ให้กับให้เกิดขึ้นกับพี่น้องในพื้นที่แล้วก็ให้กับประเทศไทยด้วยนะครับ วันนี้ทางรายการความสุขประเทศไทยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ อาจารย์ดรจเรสุวรรณชาติเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สมมุติถ้าสงขลาได้ยกขึ้นเป็นมรดกโลกอย่างเงี้ยครับ พี่ในฐานะที่อยู่มานานแล้วรู้สึกยังไงฮะ
ก็หมายถึงว่าคือคือภูมิใจอะนะภาคภูมิใจเหมือนกันว่าจังหวัดสงขลานะคือว่า ในแต่ละจังหวัดอะมันมันไม่ใช่ว่าจะได้ มันมีกันทุกจังหวัดแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเราก็ก็ในฐานะที่เป็นคนในจังหวัดนี้ก็ก็ภูมิใจ
อืม
แล้วก็ก็ดีใจอะนะ
ครับนอกจากที่เกิดความภาคภูมิใจแล้วคิดว่ามันจะช่วยในเรื่องของอาชีพหรือว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราไหมครับ
ก็คงจะจะ มีมีมากขึ้น ค่ะก็คงจะแบบว่าในความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยคงคนก็จะมาท่องเที่ยวมากขึ้นนะ อ่าจะขายดีแล้วก็แบบ
ครับ
ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็ดีขึ้นตามอีกด้วยค่ะ
คิดว่าถ้ายกเป็นสงอ่าสงขลาเป็นมรดกโลกจริงจะสร้างความสุขและเพิ่มความสุขให้เราไหม
คงคง มากเลยอะค่ะค่ะ
ครับผม การร่วมมือกันผลักดันให้เมืองเก่าสงขลาแห่งนี้ขึ้นเป็นมรดกของโลกนั้นเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ยังต้องใช้ความพยายามและความร่วมมืออย่างจริงจังจากทุกฝ่ายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันจากการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้เนี่ยนะครับก็ย่อมแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของเมืองสงขลามรดกของชาติที่จะก้าวขึ้นเป็นมรดกของโลกต่อไปในอนาคตสร้างความภาคภูมิใจและความสุขให้กับพี่น้องประเทศไทยครับหมดเวลาของรายการความสุขประเทศไทยแล้วนะครับวันนี้ผมนวัสกรสอนสนะและทีมงาน เอ็น บี ที สงขลาต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ กิจกรรมพิเศษสำหรับแฟนรายการความสุขประเทศไทยลุ้นรับหมวกที่ระลึก เอ็น บี ที สงขลาง่ายๆเพียงแค่คุณร่วมสนุกตอบคำถามท้ายรายการครับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่าการประกาศมรดกโลกของเมืองสงขลานั้นประกอบด้วยพื้นที่กี่ส่วน หนึ่ง สามส่วน สอง สี่ส่วนทราบคำตอบแล้วโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า หก สี่ สาม เพียงห้าสายแรกเท่านั้นครับและขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมงานจะรีบส่งหมวก เอ็น บี ที สงขลาไปให้นะครับ